ถ้าพี่ให้เพชรเป็น killer อะเราแย่แน่บอกเลย
เฮ้ยผมไม่ได้
เอาจริงเหรอ
ฆ่าผมไม่ได้คนแรกเดี๋ยวผมเป็นให้
เอาเพชรอ่ะ
โอ้โ
เออ
เอาเพชร
ห
แต่เดี๋ยวสลับกันก็ได้ไง
ไม่เราต้องมีกฎไหมพี่เต๋าคือคนที่ใส่หน้ากากอะชื่อดากัสอะเขาเพิ่งเริ่มเล่นพี่ต้องให้เขาเป็นคนสุดท้ายน่ะ
เอ้าเออใช่ใช่ เออพี่
<laughs>
ถือว่าสงสารผมเถอะ
เออถือว่าแบบหยวนอะถ้าสมมติเจอไอ้เสื้อแดงลายมืออะไล่มันคนแรกเลยครับ
ขอใส่ item ก่อน
พี่เพชรบอกกูอีกแล้ว
น้าจัด item ได้เลยนะน้าจะเล่นสายไหนทำไมคนไม่มีโมริบ้างว่าได้โมริฆาตกรบ้างผมว่า perk basic ไปเลยดีกว่านะ
เล่นกันเองมาไม่ได้แต้มใช่ไหม
ไม่ได้แต้มไม่ได้แต้มแต่ว่าเน้นมันไงเน้นสนุกสนุกเฮฮา
ชิวๆเลย จัด perk เลยมี
อึ๊บ
perk ให้เล่นเยอะแยะอยากลอง perk อะไรแปลก
เพราะมันมีเยอะนี่แหละพี่ผมเลือกไม่ถูก ผมนั่งไล่อ่านทีละอันอยู่เลยอะไรวะมีลด1%โอ้ยเดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจสัก20 ชั่วโมงเดี๋ยวผม
โอ้โห
ๆอยากเล่นแบบปั่นหรือแบบวิ่งเร็วอ่ะ
พี่
เอ้ยผมว่าอยากลองวิ่งแบบวิ่ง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 ไล่ดูมั่งอะหาวิ่งเร็วใช่ไหมพี่
ไอ้ perk แบงค์จัด perk วิ่งนี่แบงค์
perk วิ่ง perk
perk อะไรวะ perk วิ่ง
วิ่งวิ่งสุดกำลังไอ้ perk ของแม็กโทมัสอ่ะ
มิกโทมัสที่เป็นรูปเท้าเดี๋ยวมันน่าจะอยู่เซตเดียวกันเดี๋ยวผมลองหาให้ว่าอยู่ห้องไหน
อันนั้นดีหนึ่ง ชื่อ perk ไอ้เนี่ยวิ่งสุดกำลังกดค้นหาเลยรูปตีน
กดค้นหาแล้วก็กดพิมพ์หมอวิ่งเหรอ
ใช่วิ่งสุดกำลังวิ่งเฉยๆได้วิ่งสุดก็ได้
ลองดูดิอ๋อมีจริงด้วยวิ่งสุดกำลังน้าพิมพ์ค้นหา
อ่าวิ่งสุดกำลังอันนึง
วิ่งสุดกำลัง
เดี๋ยวช่วยจัด
มันเป็นรูปอะไรนะพี่รูปวิ่งเหรอ
เป็นรูปรองเท้ากำลังวิ่งอ่ะพี่
รูปรองเท้าวิ่งครับวิ่งอ๋อ นะมันอยู่ในหน้าที่7ครับ item ที่1 2 3 4 item ที่4ครับเป็นรูปรองเท้า
โอเคแล้วโอเคครับ
แล้วก็เสียว
เจอ ใช่ไหม
อ่า
สันหลัง
เสียวสันหลัง
นะพิมพ์ในช่องค้นหาน้าเห็นไหมครับที่อยู่บน perk อะพิมพ์ว่าเสียวสันหลังครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ ครับ เสียว
แมวเหรอเอา perk แมวไปให้เหรอ
ใช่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 จะได้ตื่นตัวทัน
โอเคครับอ่าฮะเรียบร้อย
แล้วก็อะไรไปอีกดีวะ item อะถือกล่องพยาบาลไปเลยก็ได้
ได้ครับกล่องพยาบาล
แล้วก็การหลบหลีกกลางกรุงไอ้ที่เป็นคนย่ออะครบสี่พอดี
การหลบ หลีก
หลบหลีก
อ๋อเป็นรูปคนย่อเนาะ
ใช่ย่อไวเวลาย่อมันจะสไลด์เลยอะสไลด์ไปกับพื้น
ไอ้นัท ไอ้นัทมันเงียบอยู่นะนัทมันเงียบอยู่นะ
นัดจริงจังมันจัด
ทำไม
perk จริงจังเลยนะ
จะ perk จริงจัง gaming เลยอะ
จัดเปิดให้ใช้เป็นเท่านั้นแหละ
พี่เต๋าพร้อมยังพี่ พร้อมยังพี่
พร้อมครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออแต่พวกผมยังไม่พร้อมครับ
อ๋อครับ
killer ใส่โมลี่รอแล้วแดงปัดเลย
อะไรวะ
โมลี่นะโมลี่เอาไปทำไมเล่นไม่มันหรอกโมลี่
เฮ้ยพี่มันหมดแหละ
เฮ้ย
เอาแบบให้คานตายมันกว่า
เอาละ
กูน่ากลัว
พูดเหมือนโหดนะ
ใจคอไม่ดีเลยพี่
หยอกหยอกหยอก
ใจคอเริ่มไม่ดีละ
ได้แบงก์กดพร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมแล้ว
กดได้เลยฮะลูกพี่
ไปครับ
เดี๋ยวกูบอกคนดูก่อนและนี่คือการสร้างห้องเล่นกันระหว่างสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง1110 1100 NAZUNAช่องชอบและเศษแบงค์
เสร็จแบงค์
ชื่อเท่เนาะ
แล้วช่อง แล้วช่องเช่าช่องชอบนี่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมเลย
<laughs> ชอบเล่นเกมไงพี่
เดี๋ยว โอเคครับโอเคโอเค
มันหลากหลายหลากหลาย
เฮ้ยพี่เต๋าจัด perk จริงจังอีกแล้ว
เออกลัวนะเนี่ย
นี่ <laughs> แอบใส่อะไรไหม
ไม่มีอะไร
ไม่
ทำไมมันมาแล้วไม่มาแล้ว
ไอ ฆาตกรต้องปิดไมค์ปะหรือว่าไม่ต้องไม่พวกเราอะไรเงี้ย
อ๋อกัน
ได้หมดเลยจะปิดก็ได้ไม่ก็ได้ไม่ได้ซีเรียส
นี้เหรอ
ไม่ต้องปิดก็ได้งั้นเน้นคุยฮะ
ไม่ต้องปิดหรอกเออ
เวลา
เออ
เล่นกันขำๆก็พอไม่ได้เอาจริง
ที่แบบ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาจริงนะพี่เต๋านะ
ขนาดไม่เอาจริง
ไม่เอาจริง
อย่าเอาจริงนะ
จัดเปิร์คครึ่งชั่วโมง
ไม่ได้เล่นนานลืม perk หมดแล้วต้องอ่านหน่อย
อย่าลืมนะใคร
เขาควร
โดน
โอ้โหน้ำยามืดมนหมดเลยนะฮะ
กลัว killer ไม่เห็นเลย
ใครโดนคิว
กลัวผมไม่เห็นนะ
เป็นคนแรกตาหน้าต้องไปเล่นฆาตกรนะฮะ
ได้งั้นกูแหละ
โอ้งั้นผมเลือกฆาตกรไปเลยไหมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยพี่จะมาแย่งผมหมอ
เดี๋ยวผมเลือกไปเลยไหมเฮ้ย
เอา คนแขวนคนแรกดีกว่า
เอาแขวนคนแรกเหรอ
เผื่อไม่ได้ฆ่าใคร
อืม
อืม
เอาโดนตีฮิตแรกเลยว่ะเอ้ยพี่พูดเล่นนะฮิตแรกนะ
ต้องตายแหละตายแหละตายคนแรกกันแหละ
เอาคนใส่หน้ากากก่อน นั่นนะ
คนที่ตายแหละ
เอาไอ้เสื้อแดงอ่ะพี่มันใส่เสื้อแดงมา
ถ้าไม่ เอาคนที่โดนแขวนคนแรก
มันใส่เสื้อแดงมาเยาะเย้ยพี่อ่ะพี่เต๋าคิดดูดิ เนี่ยเนี่ยระเบิดแล้วอะ
โอ้หันไปแป๊บเดียวเอง
พี่ว่าไง
skill การกดแย่มาก
โอ้ เฮ้ยทุกคนพี่เขาเล่น Trapper นะครับผมเจอ trap ผมเจอ trap
อ๋อ
แรปเปอร์แรปเปอร์
อ๋อ ตอนนี้กำลัง set trap มันเลยอ่ะ
ระวัง
Eat the rapper
Yeah yeah
แย่อย่างเดียวเลยแย่แย่
แย่เลยช่วงนี้แย่เลยพี่
มา Trapper มา เออ
เฮ้ย
นะครับ
เฮ้ยแล้ว
เห็นแล้ว
ใครบันแตก
เออ
เออโดนแล้ว
อันนี้รังแกผู้เล่นใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
เออพี่สงสารหน่อยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
นัดนะไปแล้ว
NAZUNA เอ้า
โอ้ย
เออโอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แถบกลางเอง
แล้วไฟฉายเหรอ
โอ้ไฟฉายขยายส่วนผมทำอะไรไม่ได้เลยลูกพี่ โอ้ยนะนายยืนทำอะไรเนี่ย
ผมยืนดู
เฮ้ยโอ้พี่ขอบคุณมากที่มายืนดู
โอ้นัดโดนแล้ว มึงหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
มึงปะเนี่ย
กูนี่แหละกูเล่นอยู่ตัวนี้อยู่ตัว คนเดียวเนี่ย
อุ้ย ช่วยกันเถื่อนยังอ่ะ
เรียบร้อย
กลัวว่ะ
เขาทำอะไรกันแล้วนะ
ตัวไปหนึ่งดอกโอ้โห เอามาหิตที่สุด
พี่โบ๊ท น้องพี่มาแล้ว
ไปวิ่งแล้วอ้าว
เอาเดี๋ยวพี่
โอเค บอดกินไป
มาเร็วมาตรงนี้เร็วมาตรงนี้เร็ว มานี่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  ตรงนี้ตรงนี้
อย่า โอ้ยตีของตกด้วย
เฮ้ยมันมาทางนี้มาทางนี้ทำไม
มาทางนี้วะ เรียกแล้วเรียกตีนมาทางนี้ด้วย
โธ่ตีของตกด้วยลูกพี่ใจร้ายเกิน
พี่โอเคโอเคโอเค
นี่มันอยู่ตรงม้าป่วยดิ
เรียบร้อยแบงค์นอน
พี่ พี่อยู่เฉยๆดิพี่อยู่เฉย
อ๋อผมว่าผมจะรักษาคุณโอเคโอเค
เอา
ๆโอ้โหน่าจะพี่ก่อน
พี่ ยังไง
โอ้แล้วไอ้ม้านี่ก็นั่งมองผมว่าไปรักษาม้าก่อนไหมพี่นัท
ยังไงเนี่ย
อืมสภาพอย่างนี้รักษาไม่ทัน
บอกเพชรเปิดให้ดูในดิสด้วยเพชรเปิดให้
มา
โอ๊ย
พี่หนุ่มดูในดิสด้วยเพชร
ได้ได้เดี๋ยว
กูว่าไม่น่ารอดแล้วล่ะ
เขาเรียกว่าเล่นแบบ roleplay ไงพี่เจ็บจริง
โอ
โลเปโล้
ยผมปั่นหน่อยพี่
ไล่โหดนะเนี่ยไล่โหดมันโกรธกันอ่ะแล้วประเด็นคือสองคนนั้นอยู่ไหนเนี่ยมาช่วยฮิวกูหน่อยดิ
แล้วของตกด้วย
มึงอยู่ไหนอ่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
โหกูนอนแดงเถือกไอ้นัท
ว้าวคนมันมองไม่เห็นไหมอ่ะ
พี่เอาไอ้เพชรขึ้นเสาได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยเนี่ยช่วยด้วย อย่าปล่อยให้ตายบนเสา อายเขา
ใต้ดินเลยไหมอ่ะ
มึงดูนะดินะเขาวิ่งผ่านมึงไปเห็นปะ
เอา
เฮ้ยพี่
กระโดดข้าม
พี่ช่วยพี่แบงค์อะ
อย่าพาผมไปถึงเหรอใต้ดินอ่ะแล้วเดินเร็วซะด้วย
กระโดดข้ามร่างกูไปเลยเมื่อกี้
เฮ้ยพามาใต้ดินจริงอ่ะ
เออ
หลุด
ว้าว
หลุดเรียบร้อย
ควงกับดักหลอกล่อเยาวชน
เฮ้ยเดี๋ยวปั่นเครื่องก่อนเนี่ยเครื่องยังปั่นไม่เสร็จสักเครื่องเลย
เข้าใต้บ้านเลย
โอ้โหนี่เล่นแบบแถบเปิดเองด้วยเหรอ
เพชรไปไหนเพชรจะไปไหน
เตือนจัด
ไอ้แบงค์บล็อก
ดิสแท็บเจ็บด้วยไม่ใช่กู
เพชรจะไปไหน
ไอ้ปั่นไอ้ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
อ๋อผมเองพี่
ไอ้แบงค์
ไม่ใช่กู
มึงไปติดแถบมาเหรอ
เออ
อ๋อนึกว่าไอ้แบงค์
แขวนก่อนทีนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้านเล็กไหมพี่ บ้านเล็กอีกไหม
ไม่ไปแล้วไกลเกิน
ไอเพชรไอเพชรมันเว้าวอนแล้วว่า
ซ่อมซ่อม
เพชรมึงจะกรีดทำไมอ่ะ
มันเจ็บปวดรวดร้าวทีหลัง
ไม่
สวับ
อย่าผมอีกแล้ว
ไอเพชรมึงลงจากเสาได้ไงวะ
ผมเนี่ย
มาช่วย
ไปเร็วพี่
โอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ
มานะ
อย่าลืมนะอย่าไปดิสแท็บนะถ้าดิสแท็บไอ้นี่นะ
มันจะเจ็บปวด
เจ็บปวดรวดร้าวเลยกันนะ
เจ็บปวดรวดร้าว
อยู่ดีก็เจ็บ จริงจริงจริง
โอ้ยืนนั่งยืนเล่นกีตาร์โชว์ซะด้วยลูกพี่
แรงบันดาลใจพี่จะได้ปั่นไว
โอ้โห โคตรสุนทรีเลย
เออเพชรมึงเอาไอ้ perk ดีดกีตาร์มันชื่อ perk อะไรกูอยากเล่นมากเลย
ๆแรงบันดาลใจ
เท่ดีว่ะ
perk แค่นี้เหรอ perk อะไรนะ
ฟังเพลงปั่นเครื่องแตกเลย
โอ้โห
เฮ้ยนัดจะตายนะ
perk
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
แล้วปั่น แล้วปั่นแตกบ่อยซะด้วย
พี่เต๋าไปเลยนะไอ้คนปั่นแตกทั้งหลายอ่ะไปได้เลย
เฮ้ยพี่อย่าไปชี้โพงให้กระรอก
กระรอกมาแล้ว
หาเลย กระรอกตัวเบ้อเร่อ
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
กูหิวช้ามากกูไม่ได้เอา perk ปกติมานะวิ่งดีๆระวังแท็บระวังแท็บ
แล้ว แล้วไม้ไปไหนหมดแต่เนี่ย
แถบนะแถบนะ
อ๋อโอเคโอเค ลืมมอง
พี่
เออไล่เพชรไล่เพชรก่อนไล่เพชรก่อนเออเออดีดีดี
แล้วไม้
นั่นไงนั่นไง
ปลายมีดนะปลายมีด
0,000
โอ้แล้วไล่จริงจังเลยเพชรมันจะตายแล้ว
โอ้ยให้ผมได้ใช้ชีวิตแบบคนอื่นบ้างพี่
โอ้เต่าโคตรโหดเลยว่ะ
ให้เราปั่น เออเออเรามาปั่นเครื่องกันดีกว่าไหมเอา
เฮ้ย
น้ำมาเร็วเครื่องเดิมขอร้องอย่าปั่น
แล้วก็ ตกข้ามหน้าต่างเร็วเหลือเกิน
อย่าปั่นแตกนะขอร้อง
ได้เลยพี่ไม่ต้องห่วงแตกแน่นอน
สวยลอย สวยคอยแน่
ปลายมีด
เอ้ยพี่อย่า
อุ้ย
ติงตีดิเสียศักดิ์ศรีหมด
รอดตัวไป
แล้วเราไม่เข็ดกับเครื่องนี้ เอ๊ะเสียงเหมือนอยู่ใกล้
น่ากลัวน่ากลัว
แล้ว แล้วไล่สุดซะด้วย
แล้วไล่จริงจังอ่ะฆาตกรตัวนี้ไล่จริงจังอ่ะโอ้นี่ถ้าเราไม่เราคุยกับฆาตกรไม่ได้นี่ป่านนี้
อุ้ยอุ้ย สวยลอย
สิ้นตั้งแต่แรกนะ
สวยลอย
ๆฮะ
โอ้ยนะนะกำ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 
กูโดน
กำนะ กำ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 
หลุดว่ะ
หลุดเฉย
เอ้านึกว่าน้าวิ่งตามมานะเนี่ย
ไม่
หายไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ครับตามแล้ว
นัดเดินขึ้นมาข้างบนกำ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 อยากขึ้นไปข้างบนนะ
กำลังขึ้นไป
บอกก่อน
ทำไงพี่
เหมือนมาว่ะ
ข้างบนมีอะไรต้องขึ้นแล้วล่ะถ้างั้น
นี่ไงปั่นได้แล้วหมายถึงว่าพูดผิดว่าอย่าดิสแท็บนะครับ
โอ้ยพี่เต๋าพักผ่อนกันบ้างคนอื่นมีเยอะแยะพี่
โอ้ย
อุ้ยเกือบเกือบ
เก็บก่อน
เมม
ยังไม่เก็บแถบมันล้มไม้
จัด
โอ้โหแต่ละคนไม่เสร็จ
ทำไม
แล้วละมั้งดูทาง
safe zone พี่มันคือ safe zone สำหรับเราอะ
เอาไอ้นัดปั่นอยู่ด้วยเหรอ
โอ้ปั่นอยู่ตรงข้ามเนี่ย
เราอยู่ข้างหลัง อะไรลูก พี่ตีแย่งอะไรของหนู
อ้าแล้วแถบ
เฮ้ยใครโดนแถบวะ
มา มาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
นี่มาดังดังรวบ
ได้ยินเสียงมาจากไกลฮะ
แล้วแถบอยู่ใต้ไอ้กล่องพยาบาลเนี่ย เดี๋ยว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 
โอ้
ก็มาดิครับ
ไม่ต้องมาก็ได้
ก็มาดิครับ
แล้วพี่เต๋า
ทำไมไม่ stream แนวนอนโยนเกมใช่พี่แบงค์มันโยนเกม
โยนเกม ใครโยนใครโยนปั่นอยู่
โอ้แล้วล็อก
แบงค์มัน
ปั่นอยู่
หน้าต่างแล้วด้วย
นะกลับมานะ
มาแล้วครับ
จุ่มเครื่องก่อนจุ่มเครื่องก่อน จุ่มเลยจุ่มเลย มันมีฆาตกรสามแล้วเซอร์หนึ่งไหม อยากได้อย่างนั้นนะ
หืม
โอ้โห
ให้พี่บอสเป็นเซอร์ได้ไหม
นี่แค่คนเดียวเรายังวุ่นวายเลยพี่
ให้พี่บอสเป็นเซอร์คนเดียวแล้วที่เหลือเป็นฆาตกรนะ
ไม่ให้เพชรเป็นเซอร์
เอาจริง เดินกันสบายเลยเชื่อไหม
อ้า
เดิน
นี่มันนอนสบายเลยมาช่วยด้วยฮัลโหล
เออ
เดินไงลืม
โอ้ยเพชรนอนอีกแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าไปสนใจตรงนั้นนี่
รู้เลยนะว่าใคร
พี่อย่าไปสนใจทำไมเล่าโถ
เดนะเด
ลาก่อนนะเพื่อน
NAZUNA เรียบร้อยไม่เจอนัดแน่
เออ
นะไปแล้ว
ไหน NAZUNA ยังไม่โอ้ยแค่เจ็บแค่เจ็บไม่ถึงตายหรอกเพื่อน
ผมก็
ฟันแตก <laughs> อิวแตกไปแล้ว
อิวแตกแล้ว
แบงค์เพิ่มมาอีกนิดได้ปะ
นัดนอนแล้วนุ
ได้พี่ เยี่ยมเลย เอาผมว่าต้องไปลดเสียงพวกนี้
นัดไม่ใช่ผู้ถูกเลือกใช่ไหมพี่เต๋า
คิดว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่
ไอ้เพชร <laughs> ไอ้เพชรโดนอีกแล้ว
ปลายมีดปลายมีด
ตีบลูทูธรู้จักว่ารู้จักว่าตีบลูทูธ
พี่เก็บไว้สับผักสับนู่นสับนี่สับนั่นก็ได้นะ
โอ้โหนอนสบายเชียวพ่อหนุ่มวันนี้
เฮ้ยแน่นอน
ลำบากกูอะไรยิวทั้งแมปแล้วเนี่ย ไม่เอาไม่รัด
เฮ้ยหายไปไหนวะ
Thank you เครื่องอยู่
หายไปไหนวะ
หายตัว
ไอ้นัทตามมาไอ้นัทตามมานัทตามมาเครื่องนี้
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
หายตัว
อยู่เครื่องนี้อะใกล้เสร็จแล้วเนี่ยตรงเนินตรงเนิน
อ๋อตรงเนินตรงที่กูปั่นไว้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
เออ ได้บอกฆาตกรพี่เต๋าเลยว่าตรงเนินมีคนอยู่
เอ้า <chuckles>
แล้วจะไปพูดทำไม
ไม่พี่เต๋าตีแล้วไม่แขวนไงตีทิ้งตีขว้างไงให้พวกเราได้มี space ไง
อ๋อ
สเปซอะไร space bar
space bar บาร์หน้ามึงอ่ะนี่เป็นไง
ไม่ได้ไม่ไหว
เนี่ยตรงนี้เลยตรงที่พี่บดจะไปย่อๆแล้วก็หัวทิ่มอ่ะใช่ไหมแบงค์
นะโบทโดนแล้วเรียบร้อย
ไม่รอดแล้วพี่ <chuckles> โอ้โฮแล้วไม่แบกไปด้วย
อย่า
เออ
อย่าอย่ารังแกผู้เล่นใหม่
เอาให้ตายเลยคนนั้นอ่ะจัดปะ
เออไปเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ
<laughs>
<chuckles>
เดี๋ยวดิมึงมาด้วยกันปะเนี่ย
โอ้โฮ
<laughs>
แล้วฆาตกรเขาเงียบแล้วเขาไม่บอกอะไรเราเลยนะ <chuckles>
พี่เคยเห็นไมเคิลเมเยอร์พูดปะล่ะ
ครับไม่เคย
เออนั่นแหละ
แต่ว่าไมเคิลเมเยอร์มาไทยพูดได้3คำ
พูดว่า
ว่า
สวัสดีครับ
อ๋อ
เออคาดหวังดิคาดหวังดิพวกมึงอ่ะ
มันหายใจใส่หูไอ้นั่นน่ะ
เอ๊ะ พี่ เต๋า ผมอีกแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ยหลังแตก
ไม่มีไม้นะแถวเนี้ยไม่มีไม้นะ
เป็นหลังแตก
โอ้โหเช็คไม้ซะด้วย
มีคนเล่นไม้หมดแล้วนะ
ปึ๊บ
โอ้ยนัดลากมาจัดๆเลยวะ
เอาใครเอ้ยนี่พี่เอาไอ้
เฮ้ยใครโดนวะ
นะนะ
นี่ไอ้นี่
นะ
โดนแล้ว
นะแทนที่น้าจะช่วยผมที่แท็บ
นี่ นี่นี่พี่ตรงนี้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  <laughs> ไปแล้ว
แล้วพามาทำไม
โอ้โห
แล้วพามาแรงด้วย
อะไรวะเนี่ย
วงแตกสิครับ ไม่เห็นมีไม้ให้เล่นเลยเนี่ย
อ่ะ
เออ
เรียบร้อย
เราอ่ะก็อย่างนี้แหละเออ
โดน โดนกับดักหนูเรียบร้อย
นายอย่าพับนะอย่าพับนะอ่ะ
เรียบร้อย
มาฮิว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 มาฮีนมาฮีน โอ้โหมาแล้วไวแล้วเกิน
ยินไม่
โอ้โหเจอกันบางปะกงนะครับตอนนี้ไล่ตีนอนเลยปะเนี่ย
เฮ้ย
ใช่ปะเนี่ยพี่ไล่ตีนอนเลยปะเนี่ย
ไอ้ตีนอนนี่หว่า
ใจร้าย
มันบอดยากบอดเย็นยังไงเกมสุดตีน
ไฟฉายไฟฉาย
แม่งอย่าไปบ้านเล็ก
ใครจะไปบ้านเล็กไม่ไปอย่านะพี่อย่าตีบลูทูธนะผมกลัว อย่าตีบลูทูธนะผมกลัว ฮั่นแน่
โคพี่โคพี่ คลิกคลิกค้างคลิกค้าง
ครับพี่ระวังตีนะ
พี่อย่าตีบลูทูธผมกลัวโอเคเซตแถบแล้ว
Thank you
ได้ยินเสียงเลยก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยแม่งเอ้ย
เฮ้ยมันมีเครื่องอยู่ตรงไหนอีกอยู่นั่นนะ
พี่อย่าไล่กันอย่างนั้นพี่ไอ้หลุดหลุดหลุด
เฮ้ยพี่เบสมาแล้ว
หลุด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  หลุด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  พี่เต๋าเน้นตีนอนปะเนี่ยพี่ ใช่ปะ
นะ มันก็บอกเล่นเล่นเอาสนุกไม่ได้เอาเล่นเอาตาย
ผมพอจะทราบอยู่นะ เออต้องอย่างนั้นพี่เดี๋ยวผมเลือดออกแล้ว
เออพี่พูดจริงไหมกับผมวิ่งไล่กับตาย
ใช่ พี่แขวนผมเถอะ
เลือกปฏิบัติด้วยพี่บอก
พี่ฆ่าผมเถอะ
พี่ผมคุยกับคนดูแป๊บเดียว ผม
เอ๊ะคนนี้ไม่ได้โดนแขวนเลยเนี่ยนะ
ใช่ใช่แขวนผมก่อนก็ได้แขวนผมก่อนก็ได้ โอ้โห ต้อนรับกันดิบดีเหลือเกิน
เดี๋ยวพาไปไหนแบงค์
เฮ้ยพี่แบงค์
เบ็ดเม่น
โอ้
เนินนี่มันคุ้นๆนะ
พาไปไกลซะด้วย
ลงสลึกเชียร์ ไงพี่โบ๊ท
เดิน
แล้วพี่วิ่งไปไหนของพี่อ่ะ
ครับ นั่นน่ะสิ
พี่ไม่เห็นเครื่องที่ผมปั่นอยู่เหรอพี่
เอ้าเอาไม่เห็นไม่เห็นโทษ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 
สนุกว่ะ
มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอ้ยสนุกว่ะ
ปั่นไปเสียวหลังไปมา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 เร็ว นี่มันเก่งช่างซ่อมเครื่องในซักเลยอ่ะ
คนใน stream ดูนะดูแม่งผมโดนแขวนอยู่แม่งมาดีดกีตาร์ให้ผมฟัง
เฮ้ย เฮ้ย
มานู่นแล้ว
อีกแล้วเหรอ
มานู่นแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่หิวไอ้เพชร
มันมีแถบดิดแถบนี่วันนี้
หิวได้นะเว้ย กูอ่ะกูเจ็บอยู่ใช่ป่ะกูดิดไปเลยงั้น พี่เอาแถบบ้านฟ้าออกก่อน
เอาเหรอ
ผมกลัว
ได้กล่องว่ะมา
หิวดิ ตะกี้แม่งหันไปคุยกับคนดูแป๊บเดียวรู้สึกอีกทีกูนอน
นัดแห้งแน่เลยนะ
อันนี้คือเรากำลังคุยกับฆาตกรอยู่นะคุณผู้ชมนะเราพูดเลย
คือตอนนี้เลือดจะหมดตัวแล้วอะ
นัดแห้งไปอุ้ยแบงค์ไม่เห็นว่ะโทษโทษ
นี่วีรบุรุษหน้าขาวมายืนมองอ่ะเขาแค่มายืนมอง
บ้านฟ้าผมบอกเลยโอ้คุณสวัสดีคนดูเอ้ยเซโล10คนดู10คน
โอ้สวัสดีคนดูแบงค์เลยนะครับ
เดี๋ยวโหล
อย่าสวัสดีไอ้นัทอย่า
<laughs>
พูดอย่างนั้นไอ้สัส
เอ้ยลุกยังไงนะ นายใช้วิชาอะไรอะไร ลุกเฉย
อันนี้พี่โบ๊ทมาหิว โอเคพี่
อ๋อวิชาเรียกนะ
เรียกผมนี่แหละผมอยู่ใกล้
พี่โบ๊ทกด control ค้างอ่ะแล้วก็นั่งอ่ะมันจะ ย่อเร็วมากเลยตัวพี่อ่ะ
เออ จริง
ๆอ๋อเหรอ
กูไปแล้ว
ถูกถูกถูกพี่เต๋าไล่เพชรเลยจริง
โอเคครับ
เพชรต้องเป็นคนแรกและคนสุดท้าย้
โอ ยให้ผมได้พักบ้างพี่
พี่เหมือนคนที่อยู่ในช่องเกมเลย <laughs> ครับผมเองครับ
เนี่ย
<laughs> ดูหน้ากันหน่อย
ก็เห็นแต่หน่วยตาไงเห็นแต่หน่วยตา
ผมเอง ผมเอง เออวันนี้เห็นแค่หน่วยตาไงก็เลยแบบไอ้นี่อะผมเองครับลูกพี่
ไม่นะพี่เต๋า
แป๊บแป๊บ
ไปไหนล่ะ
ให้ผมได้พักผ่อนบ้างพี่
เออ
โอ้ยไอ้
เออ
ช่วยเลยช่วยเลย
อุ้ย
ไม่ใช่
อุ้ย
เร็วเร็ว
อุ้ย
เร็ว
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
โดนไล่ล่า
เอออันนี้มันได้ปะ
คันออกมาคันออกมา เฮ้ยไปโหเล่นแท็ปเปอร์ไปเป็นไมเคิลเมเยอร์เลยนะลูกพี่
แบงค์กูลุกแล้วกูจะโดนแถบแล้วนี่
<laughs> นี่เวน
เอาเร็ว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  ไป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 
นี่ไฟฉายมันไม่โดนจริงๆเหรอ <laughs> โอเค
ก็ใส่กันไฟฉายไหม
ผมพอจะทราบแล้วผมขอโทษที่ผม ที่ผมข้องใจในตัวพี่
แล้วหลบเป็นก็ไม่ได้
พี่ใส่นั่นแน่
ขอโทษ
เปิร์ก
เอ้า
ตีอ่ะ
นี่
อุ้ย อุ้ย
จังหวะ72พี่
นัดปั่นเร็วปั่นใกล้เสร็จแล้ว อะไร
ปัญญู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 
โอ้โหพี่ไล่ผมขนาดนี้เลยเหรอพี่ เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อนนี่ผมไม่รู้ว่ามีแถบหรือเปล่าเนี่ย
มัวแต่มองจอแบงค์
พี่ใจเย็นก่อน ค่อยคุยกัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยสมาธิสมาธิ
อยู่นี่เออ
เรียบร้อย
อะไร
หลอกให้โดนแถบเฉย
คุณเห็นอะไร คุณเห็นอะไร
ๆรู้แล้วว่าจะกระโดด
คุณเห็นอะไร เอ๊ะ
จินตนาการเลย
ไอพี่เอาผมเฟส2แล้วนะพี่ ผมเฟส2
เอาพี่
โอ้โห สมาธิสมาธิ
โอ้สมาธิสมาธิว่ะ
สมาธิสมาธิ
ไม้หมดแมปมาเนี่ย
สตังบอกอะไรนะสตังบอกไม่มีลิงก์ donate เลยเหรอพี่อย่าเพิ่งตีผมนะผม AFK แป๊บนึงหาลิงก์ donate ก่อน
เผื่องานทิ้งนี่ทิ้งเกมเลยโยนเกมเฉย
เรียบร้อย
เอ้ย ตายแล้ว
<laughs> ผมส่งลิงก์ donate ก่อนพี่ลิงก์โดนัทครับทุกคน
เรียบร้อย เปิดตู้พี่โบ๊ท
เรียบร้อย M150
มาแล้วจ้าตามมาแล้ว
ฮัลโหลเฮ้ยเอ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 ้ยดึงมาดึงผมหน่อยวิ่งมาหน่อย
เอา
พี่โบ๊ทวิ่งไปเลย
พี่อย่าดู พี่เร็ว
พี่เดี๋ยวให้ผมเข้าบ้านก่อนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วิ่งไปไหนผมอยู่นี่ตรงหินตรงหิน
เอาพี่
<laughs>
ไหนวะอ๋อเจอแล้ว
โทษทีโทษที
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดด้วยตัวเองแล้ว
อ๋อแกหลุดแล้ว
คนแก่สายตาไม่ค่อยดีเฮ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยอ้าไปแล้ว แล้วไปแล้วแบบ
โอ้ยแบงค์
เออ
ทิ้งแบงค์เลยแบบ
ไอ้แบงค์
ไม่เอาแล้ว
ไอ้แบงค์ AFK
พี่ตะกี้ผมคุยกับคนผมคุยกับคนดูอยู่พี่จะทำกับผมอย่างนี้จริงๆเหรอแต่ไม่เมื่อกี้เรานับไอ้นี่ใช่ป่ะเรานับคนที่โดนแขวนคนแรกใช่ป่ะไม่เกี่ยวผมถูกป่ะ
ขายแบงค์
เอ้า
นู่นนัดนู่นแหละ
ก็คุยเลย
หมดแล้วนัดดูก่อน
เออ
โอ้โห
เอาไอ้แบงค์แอบตู้ทำไม
เอามึงพูดอ่ะป้ามึงเหรอ
<laughs>